สุกี้หมาล่าที่ไหนเนี่ยมีก้ามปูให้กินแบบนี้ด้วยนี่เราอยู่กันที่ร้านฉี่เอ๋อสุกี้สายพานหมาล่าที่ร้านเขาจะมีน้ำจิ้มให้สามแบบนะน้ำจิ้มงาถั่วจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซาชาอาหารบนสายพานนี่มีให้เลือกกว่าเจ็ดสิบอย่างเลยนะตัวหอยเชลล์เขาก็มีนะทุกคนโอ้โหแล้วก้ามปูปลาดิวที่นี่เขาจะเริ่มต้นไม้ละห้าบาทนะทุกคนมีก้ามปูมีไส้เป็ดด้วยสามชั้นสไลด์ก็มีวันนี้เราเลือกเป็นน้ำซุปชาเผ็ดลิ้นมานะและอีกช่องหนึ่งจะเป็นน้ำซุปปูใส่ฟองเต้าหู้ลงไปกับขาไก่ลงไปของชอบเราเลยใส่ทุกอย่างที่เราเลือกมาลงไปเลยนะทุกคนคำแรกเราก็จัดเป็นสามชั้นสไลด์ก่อนนะจิ้มกับน้ำจิ้มงาถั่วของทางร้านนะบอกเลยโคตรอร่อยตัวเกี๊ยวหมูอันนี้ก็แนะนำเลยนะทุกคนอร่อยจริงดูหอยเชลล์เขาดิตัวใหญ่มากเลยอะไส้ปงไส้เป็ดนี่เราก็ลวกให้ครบเลยนะคือแบบว่าใส่ทุกอย่างลงไปให้ล้นหม้อไปเลยเดี๋ยวพอมันสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมากินกันทีเดียวเลยดูก้ามปูดิเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มของเรานะโอ้โหบอกเลยโคตรเด็ดฟองเต้าหู้นี่คือของชอบเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาทายนะว่าเช็คบิลออกมาจะหมดไปเท่า